สวัสดีครับสวัสดีครับ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยเนาะนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยวันนี้จะพาเดินเลาะ นะเลาะในสถานของเขาเรียกกันนะเป็นสถานที่ของพญาเต่างอยนั่นแหละตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเต่างอย นะฮะจังหวัดสกลนครนะฮะที่เห็นเนี่ยเป็นลานจอดรถนะ สมัยก่อนเนี่ยลานจอดรถเต็มเลยนะทุกวันนี้ก็โล่งๆหน่อยนะครับภายใน เขาเรียกอะไรสถานเต่างอยเนี่ยนะฮะ ก็จะมีร้านค้านะฮะร้านค้าแล้วก็จะที่มีขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นสะพาน เขาเรียกสะพาน นะครับจะมีพญานาคนะฮะสองตนนะครับ เป็นรูปปั้นเนาะนะครับมี พวงมาลัยแขวนด้วยก็น่าจะมีการบวงสรวงด้วยแหละนะครับผมเป็นสะพานบุญเนาะจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวัดของอำเภอเต่างอยนั่นแหละนะครับอันนี้เป็นสะพานเหล็กนะครับเป็นสะพานเหล็กข้ามแม่น้ำเขาเรียกแม่น้ำพุงอันนี้เขาเรียกแม่น้ำพุง นะครับที่ไหลผ่าน มาที่เต่างอยนี่แหละนะครับนี่ นะฮะบนสะพานก็จะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวที่เลยนะเต่างอย นะครับบรรยากาศนะครับอันนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแดดไม่ค่อยร้อนหน่อยนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะ <laughs> คนไม่ค่อยเยอะนะก็โอเคดีอยู่นะครับผมมันก็เป็นช่วงอะไรวันนี้มันไม่ใช่วันหยุดเนาะถ้าวันหยุดคนน่าจะเยอะอยู่มันเป็นวันหยุด บ้างเทศกาลบ้างคนก็จะเยอะแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาปกติคนก็จะ น้อยหน่อยนะครับผม อันนี้เป็นสะพานนะครับบรรยากาศรอบๆอันนี้เป็นรูปปั้นพญานาคที่เขาไว้บนสะพานนั่นแหละ สองตนแล้วก็มีการแบบสักการะด้วยน่าจะมีการบวงสรวงด้วยเนาะผมว่ามีการบวงสรวงด้วย นะครับสะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับเนื่องในโอกาสอะไรเนี่ยนะครับผม โอเคนะครับก็มี ที่พักผ่อนถ่ายรูป ต่างๆนะครับลำน้ำพุงนะครับ ลำน้ำพุงนี่ ความยาวนี่ โอ้ความยาวยาวอยู่นะครับ110 กิโลเมตรนะครับจาก อำเภอภูพานนะครับ ไปลงสู่บึงหนองหานที่อำเภอเมืองนั่นแหละนะครับความยาว110 กิโลเมตรนะครับผมก็ยาวเหมือนกันยาวเป็น100 โลอ่ะแม่น้ำพุงอ่ะ นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เงียบๆหน่อยก็ดีอยู่นะบรรยากาศดีอยู่นะครับผม โดยรอบๆสะพานนะฮะ ก็หลังจากนั้นเราเดินไปเรื่อยๆนะก็จะไปถึงนี่ เขาเรียกเป็นไฮไลท์ของสถานที่คือรูปพญาเต่างอยนั่นแหละเขาก็ ปั้นขึ้นมาด้วยรวบรวม ดินศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่แหละมาปั้นแล้วก็มีการบวงสรวงนะครับที่โด่งดังขึ้นมาก็เนื่องด้วยว่าคนมา กราบไหว้ขอพรขออะไรแล้วมักจะได้โชคได้ลาภนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของเพลงด้วยเพลงนั่นแหละเพลงเต่างอยแหละดังขึ้นมาคนก็รู้จัก ก็เลยมา เดินสายมาสักการะนะครับเพื่อ ขอพรพญาเต่างอย นั่นแหละนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นแผนที่ ในจังหวัดสกลนครที่เราจะเดินทางไปกินไปเที่ยวที่ไหนเขาก็จะมีบอกให้ประมาณนั้นเนาะ นะครับนี่เห็นไหม แผนที่ในการเดินทางนะครับส่วนตรงนี้ก็ เป็นเรียกอะไรเป็นที่ให้อาหารปลานี่ถ้ามาให้อาหารปลาก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็ให้ได้นะแม่น้ำใช่ไหมเป็นแพนั่ง อันนี้นะฮะแล้วก็ จะประมาณนั้นนะครับลงมา ข้างหลังเนี่ยข้างหลังไอ้หน้าศาลที่ลงแม่น้ำเนี่ยนะฮะก็จะเป็น คล้ายๆที่ให้อาหารปลาเนาะนะครับอันนี้ก็รูปปั้นพญานาคอีก มีการคล้องพวงมาลัยด้วยก็น่าจะมีการบวงสรวงเหมือนกันผมคิดว่านะครับจะประมาณนี้นะครับผมที่ใดมีน้ำที่นั่นก็ต้องมีนาคแหละเพราะว่านาคเป็นอะไรนะเป็น กายทิพย์กึ่งเทพที่อยู่พิภพบาดาลนะครับอันนี้ก็ เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียน นะฮะศาลเจ้าแม่ตะเคียนก็ดูรอบๆแล้วก็มีแต่รอยแป้งก็น่าจะวันที่แบบใกล้หวยออกคนก็น่าจะมา ทำการ เรียกขอหวยกันมากพอสมควรนี่ดูจากรอยแป้งนะอันนี้เป็นไม้ตะเคียนน่าจะอายุหลายร้อยปีอยู่นะครับก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่ ก็เรียกคนมาขอโชคขอลาภนั่นแหละนอกเหนือจากไอ้รูปปั้นพญาเต่างอยนะฮะก็จะมีตรงนี้แหละตรง ศาลเจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละนะครับผมนี่ไม้ตะเคียนนะครับแล้วก็รอยแป้งเต็มเลย นะฮะก็น่าจะมาขอโชคขอลาภกันบ่อยเหมือนกันประชาชนนะที่ชอบในเรื่องของการ เสี่ยงดวงเนาะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะก็จะประมาณนั้นนะอันนี้ก็เป็นศาลปู่ตานะเขาเรียกศาล เจ้าปู่ตา กุดนาแซงนะครับโดย รอบบริเวณศาลเนี่ยนะฮะก็จะมีเขาเรียกมีเต่าด้วยนี่เห็นไหมฮะเป็นเต่าน้ำนั่นแหละน่าจะเป็นเต่าน้ำนะเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ในน้ำ เยอะเลยมุดในน้ำบ้างขึ้นมาตากแดดบ้าง ก็จะมีเขาเรียกน่าจะเป็นสวนเต่ามีเต่าด้วยแหละนะครับผมนี่ตรงนี้นะฮะนี่ นะเขาก็จะอยู่ในน้ำนะ นี่แล้วก็โผล่หัวขึ้นมาอย่างนี้นะครับมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ ผมว่าตัวใหญ่ใหญ่มากด้วยแหละนะครับผม นิ่งๆนอนในน้ำนิ่งๆนะครับแล้วก็อยู่บนบกนิ่งๆนะครับจะประมาณนี้เด้บริเวณโดยรอบนะใครที่มาเที่ยวก็ จะได้ เคลียร์นะในบริเวณก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีตลาดร้านค้า นะครับ มีศาลเต่างอยมีศาลเจ้าแม่ นางตะเคียนนะครับแล้วก็ศาลปู่ตากุดนาแสงประมาณนั้นนะในพื้นที่ของ เรียกอะไรนะศาลของ พญาเต่างอยนั่น นะครับก็จะประมาณนี้นะนี่เต่าเยอะเลยเห็นไหม นี่ เยอะเลยนะในน้ำนี่น่าจะเยอะอยู่ผุบผุบโผล่ขึ้นมาเนี่ยเต่างอย นะฮะเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ประมาณนี้เห็นไหม นิ่งๆไม่ใช่รูปปั้นนะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่รูปปั้นเป็นเต่าจริงๆเต่าน้ำจริงๆเห็นไหม นะฮะ นี่ เห็นไหมฮะนานซูมขึ้นมาให้ดูแล้วนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเอาใครที่ เขาเรียกอะไรเผื่อยังไม่ได้มาเนาะเผื่อยังไม่ได้มาที่เต่างอยนะที่เขาเรียกกันนะศาลเต่างอยก็ชมผมถ่ายคลิปไปก่อน ชมผมถ่ายคลิปดูให้ดูไปก่อนแบบคร่าวๆนะใครมีโอกาสมีเวลา ก็ต้องลองมาแวะ สักการะดูเผื่อมีโชคมีลาภเนาะขอโชคที่เต่างอย <laughs> นะฮะอ้าวลงไอ้เขาเรียกลานจอดรถก็กว้างอยู่นะครับกว้างอยู่แล้วก็ ช่วงวันปกติธรรมดาคนก็ไม่ค่อยเยอะ นะครับคนก็ไม่ค่อยเยอะ นะครับผมก็จอดรถสะดวกอยู่นะครับอาหารการกินก็พร้อมร้านอาหารก็มี บริการมากมาย นะครับเอาโอเคนะครับผมถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเดี๋ยวพาเลาะบ้านใหม่นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมโอเคนะครับมืออาจจะสั่นหน่อย นะครับ <laughs> มือถือกล้องเนาะไม่ใช่ใช้มือกล้องไม่ได้สั่นสะเทือนเอาโอเคครับเจอกันคลิปหน้าตามคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ